นะครับคลิปนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของการอินทิเกรตฟังก์ชันตีโกณมิติยกกําลังนะครับซึ่งในเรื่องนี้ก็จะเป็นส่วนของแทนกับเซกมาด้วยกันคอทกับโคเซกมาด้วยกันนะครับซึ่งก็จะยังคงใช้เรื่องของเอกลักษณ์ตีโกนที่ผมเคยได้พูดถึงไว้ในคลิปแรกนะครับก็จะขอยกมาเลยนะครับตัวนี้อ่าดูนะครับนี่ก็คืออะไระครับตัวนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนจากโคเซกให้อยู่ในรูปของคอทนะครับ อันนี้ก็คอดเปลี่ยนอยู่รูปของโคเซกแล้วก็เซกเนี่ยเขียนอยู่รูปของแทนตัวนี้ก็แทนเขียนอยู่รูปของเซกแล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนตัวแปรนะครับเห็นไหมเปลี่ยนตัวแปรเป็นแทนเอกเนี่ยเปลี่ยนปุ๊บอย่าลืมดิฟนะครับอย่างเงี้ยนะครับลักษณะนั้นนี่ก็เปลี่ยนตัวแปรเป็นคอดเปลี่ยนปุ๊บอย่าลืมดิฟนะครับซึ่งหรือพูดพูดอีกแง่หนึ่งก็คือการเปลี่ยนจาก dx เนี่ยเปลี่ยนจาก dx เนะครับเปลี่ยนจาก dx ให้กลายเป็นก้อนเนี่ยนะครับก็คือการเปลี่ยนตัวแแปรรนััหละะคบ นี่ก็เปลี่ยนจากอะไรนะเศกอ่เห็นไหมเสกปุ๊บอย่าลืมดิฟดิฟได้เศกได้เศกแทนถ้าโคเศกก็ดิฟได้ลบโคเศกคอดอย่างเงี้ยนะครับลักษณะนี้อ่ี่ลองมาดูตัวอย่างเลยนะครับตัวอย่างตัวอย่างนะครับอันนี้ไม่ว่าจะเลขคู่เลขคี่นะครับกท็ทำในสไตล์นี้เลยนะครับมาแต่ว่าเงื่อนไขคือว่าแทนกับเศกมันมาด้วยกันเราสังเกตรครับว่าแทนกับเศกเนี่ยอ่เวลาดิฟอะดิฟแทนนะครับมันก็จะได้ในเท่าไหร่ได้เศกกำลังสองเห็นไหมมันจะคู่กัน ดิฟคอร์ตก็ได้ลบโคเซกกำลังสองอย่างเงี้ยนะครับมันจะมาคู่กันอยู่ของตัวนี้ตัวอย่างครับตัวอย่างนะครับตัวอย่างก็ดูอินทิเกรตนะครับอินทิเกรตแทนแทนยกกำลังลบหส่วนสอนะครับคูณกับเซกเซกนะครับยกกำลัง 4X ดีนะครับดี DX. อ่ะดูจากสภาพตัวนี้ครับผมก็ลองนะครับลองอดิฟถ้าผมดิฟแทนเนาะถ้าผมดิฟแทนเนี่ยเปลี่ยนเป็นดีแทนนะครับมันก็จะเป็นเศษกําลังสองเกิดขึ้นมันก็จะไปตัดเซกตัวนี้กำลังตัวนี้ก็จะเหลือกําลังสองพอตัวนี้เหลือกําลังสองเสร็จปุ๊บเนี่ยไอเดียผมก็จะไปอะไรครับก็จะไปเปลี่ยนเศษให้อยู่รูปของแทนเพราะฉะนั้นตัวแปรผมก็จะกลายเป็นแทนหมดเลยโอเคครับก็จะไปตามนั้นอ่ดูนะครับอินทิเกรต นีกก็เป็นแทนเหมือนเดิมครับแทนลบห้าส่วนสองตัวนี้ก็ปกติครับเ e กกำลังสี่เเหมือนเดิมไม่มีอะไรตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็น d d t a แทน tan x ทนะครับดิฟ t ทนปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนตัวแปรปุ๊บอย่าลืมดิฟนะครับเปลี่ยนตัวแปรปุ๊บอย่าลืม dip. Dip tan ดิฟดิฟแทนได้ได้เ e c กำลังสองเห็นไหมมันจะไปตัดกับ sec ข้างบนเห็นไหมมันไปตัดกับเ e c ข้างบนนะครับสังเกตดูนะครับ,รรบพอผมตัดปุ๊บมันจะเหลือ นะครับมันจะเหลือตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับตัวนี้ก็แค่ Copy ลงมาแทนยกกำลังลบ5ส่วน2 x นะครับตัดปุ๊บนะครับจะเหลือเศกกำลังสองนี่ก็เป็น d แทนโอกนะครับผมตัดตัวนี้ไปนะครับผมตัดตัวนี้เนี่ยครับกำลัง2ตัวนี้ตัดไปปุ๊บมันก็เลยเหลือตัวนี้กำลังสองคราวนี้ผมก็เปลี่ยนตัวนี้ครับเปลี่ยนตัวนี้ให้อยู่ในรูปของแทนเศกกำลังสองมันคือ1นึบวกแทนครับตัวนี้ก็เลยออกมาเท่ากับอินเิเกตแทน ลบ5ส่วน2อันนี้ก็1บวกแทนกำลังสองเบวกแทนกำลังสองแล้วก็ d แทน d แทนโอเคนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วมันคือตัวแปรตัวแปรเนี่นยครับ U หมดเลยครับเพราะ,ะนั้นโจทย์ตัวนี้เลยกลายเป็นนี้ครับอินทิเกรต U ยกกำลังลบ5ส่วน2คูณกับ1นบวก U กำลังสองแล้วก็ดิฟยู ครับซึ่งมันจะเท่ากับอะไรครับตัวนี้กระจายเข้าไปปุ๊บมันคือผมขอเขียนตรงนี้แล้วกันครับบรรทัดมันจะได้พอนะครับก็จะเท่ากับตัวนี้ครับ ate, อินทิเกรต u ยกกําลัง5ส่วน2ติดลบนะครับแล้วก็บวกด้วย u ย,ยกกําลังลบ5าส่วน2นะครับกระจายเข้ามานี่ก็กลายเป็นเหลือลบ1ส่วน2ลบ1ส่วน2โอเคครับ du ซึ่งพออินทิเกรตปุ๊บมันก็จะอ,อเป็นเท่าไหร่ครับ ยยกกำลังลบ5ส่วน2บวกด้วยบวกด้วย1ใช่ไหมก็จะเหลือลบ3ส่วน2หารได้ลบ3ส่วน2คือการคูณด้วยลบ2ส่วน3าโอเคนะครับแล้วก็บวกด้วย u ย,ยกกำลัง u ย,ยกกำลังลบ1นส่วนบวก1ส่วน2ก็กลายเป็นยกกำลังเศษหส่วน2หารด้วยเศษ1น่คือการคูณด้วย2แล้วก็บวก4ีโอเคนะคผมก็เปลี่ยนตัวแปรกลับมา ลบสส่วนสาคืออะไร u คือ tan x โอเคนะครับ u คือ tan x tan x นะครับยกกำลังเท่าไหร่ยกกำลังลบสส่วนสโอเคนะครับเ,เขียนเขียนยกกำลังแบบนี้เลยแล้วกันนะครับเขียนยกกำลังทั้งหมดเลยละกันนะครับยกกำลังลบสส่วนสบวกด้วย2 square root u ยโอเคครับก็ tan แทนเห็นนะครับบวกด้วย4นะครับก็เรียบร้อยละเขเคนะครับลักษณะนี้เดี๋ยวลองดูตัวอย่างอีกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวขอก๊อปตัวนี้ไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องไม่ต้องย้อนกลับมาดูนะครับดูนะครับตัวอย่างที่ตัวที่2นะครับตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2นะครับขอวางนี้ไว้ก่อนนะครับวางสิ่งที่จะใช้นะครับนี่นะครับ ตัวอย่าง2ครับตัวอย่างสองเป็นอินทิเกรตนะครับอินทิเกรตแทนแทนกำลัง3 x คูณอยู่กับเศษยกกำลังลบเศษหส่วนส x นะครับ dx มองสภาพตัวนี้ครับถ้าผมเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็นเศษดิฟเศษ มันจะได้เซกแทนเห็นไ,ไหมเดี๋ยวครับเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเหมือนอย่างเงี้ยนะครับมันจะได้เซกแทนเซกแทนปุ๊บเซกมันแทนเะนี่ยมันก็จะไปตัดตนี้เหลือกําลังสองพอกาลังสองปุ๊บผมก็เปลี่ยนเป็นแทนกําลังสองถ้าอยู่ในรูปของเซกได้เงี้ยเพราะนั้นตัวแปรผมก็จะกลายเป็นเซกหมดเลยเขียนครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไปตามแนวทางนี้เป็นอินดิเกตแทนกําลังสามนะครับคูณกับเซกคูณกับเซกยกกําลังลบเศษหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ d นะครับ d ก็เปลี่ยนเป็น d sec d sec x d i อดิฟนะครับเปลี่ยนเสร็จปุ๊บมันก็ดิฟเมันก็ได้ sec t ทนนะครับ sec x คูณกับ t a น x โอเคนะครับตัวนี้เปลี่ยนตัวแปรเห็นไหมนะครับแล้วก็อย่าลืมดิฟด้วยนะครับเทคนิคการเปลี่ยนตัวแปร u นะครับตัวนี้ไม่มีอะไรมากเปลี่ยนเข้ามาในนี้เลยนะครับในโจทย์เลยนะครับแทนตัวนี้มันก็จะไปตัดนี่นะครับมันก็เหลือแค่แทนกำลังสองส่วนเ e c ตัวนี้กับเ e c ตัวนี้เจอกันนะครับ มันหารกันปุ๊บมันกลายเป็นลบหนึ่งส่วนสองลบด้วยหนึ่งอีกทีหนึง่งเขียนตรงนี้ก่อนแล้วกันตรงน,นี้เป็นเหลือแท้แท,แทน,ก 2, นกําลังสองเคูณกับเซกตัวนี้ครับกลายเป็นเซกยกกําลังลบสามส่วนสองเนะครับ d ีเซกดีเซกเอเขียนะครับก็ได้สภาพนี้ออกมาถัดไปครับกระบวนการถัดไปผมก็อย่างที่ว่าครับอย่างที่วางแผนไว้แทนกําลังสองผมก็จะเปลี่ยนเป็นนี้เขียนะครับก็จะเท่ากับอินทิเกรต แทนกำลัง2มันคือ s e กกำลัง2แล้วก็ลบ1เนะครับคูณกับ s e กกำลังลบสส่วน2 x D Sec x, x ทุกอย่างเป็นตัวแปรของ Sec x หมดเลยผมก็เลยมองสภาพว่าโอเคมันคือมันคือ u เลยนะนะครับมันคือ u เลยนะครับอินอเกรตตัวนี้ก็เป็นอะไรครับ u กกำลัง2อลบ1คูณกับ U ยกกำลังลบสส่วน2 แล้วก็ดิฟยูโอเคนะครับซึ่งตัวนี้ผมกระจายเข้าไปก็จะออกมาเท่ากับ mm hmm. อินทิเกรตยูยกกำลังลบ3ส่วน2ไปเจอกับ2ก็เหลือ1ส่วน2โอเคครับกระจายเข้าไปนะครับยู mm hmm. กำลังลบ3ส่วน2โอเคนะครับตัวนี้แค่แค่กระจายตัวนี้เข้าไปนะครับทีละตัวทีละตัวผมก็จะอินทิเกรตเลยนะครับอินทิเกรตปุ๊บจะได้ยูยกกำลัง1ส่วน2บวก1ก็เป็น3ส่วน2 หารด้วย3ามส่วนสองคือการคูณด้วย2อส่วนสามครับตัวนี้ก็ลบลบนะครับ u <You S 1> ยกกาลังลบสามส่วนสองลบสามสองบวกหนึ่งเข้าไปเหลือลบหนึ่งส่วนสองหารด้วยลบหนึ่งส่วนสองคือการคูณด้วยสองคูณด้วยลบสองนะครับก็เปลี่ยนจากบวกก็เป็นลบเปลี่ยนจากลบเป็นบวกนะครับมันมาเจอกันมันก็เลยหายไปโอเคครับบวกด้วยบวกด้วยสี่ผมก็เปลี่ยนตัวแปรกลับครับตัวนี้ก็ออกเป็นสองส่วนสาม ยูยูผมคืออะไรอย่าลืมนะครับยู you, คืออะไรเนีย่ยเราเปลี่ยนตัวแปรยูมาทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้เซกเห็นไหมเซกคือเซกนะครับก็คือเซกเซกยกกําลัง3ามส่วนสอนะครับแล้วก็บวกด้วย2องเซกยกกลาลังลบเศษหส่วนสอันนี้มันคือถ้าลงไปข้างล่างเป็นสแควรูทนะครับก็เป็นตัวนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับเราจะสังเกตว่าเวลาแทนกับ เซกมาด้วยกันหรือว่าโคเซกกับขอดครับก็ทําในทํานองเดียวกันสุดท้ายจะออกมาแค่ตัวแปรยูเห็นไหมยูยกกาลังเอ็นเลยโอเคครับหลักการคือเนี่ยครับมันก็ใช้อยู่แค่นี้ครับมันก็ใช้กฎน่ครับเปลี่ยนตัวแปรเปลี่ยนตัวแปรครับเปลี่ยนตัวแปรแล้วก็เปลี่ยนของพวกนี้ครับใช้เอกลักษณ์ของพวกนี้ในการแก้ปัญหาตัวนี้นะครับก็จะไม่ได้ยากอะไรมากมายนะง่ายกว่าง่ายกว่าเวลาเอ่อพวกเซกโคเซกมาเป็นเลขคี่ไงจำได้ไหมครับถ้าเป็นเลขคี่ปุ๊บมันต้องใบพัดอ่ะ And yep.